ทำอะไรมากมาย
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันจ้ะพี่น้อง มี น้ำพริกปลาร้าจ้ะพี่น้อง น้ำพริกปลาร้า มะเขือสดสดจ้ะพี่น้อง มะเขือสด มะเขือถุงละสิบบาทจ้ะพี่น้อง กิโลละสิบบาท อันนี้ไข่ต้มจ้ะ ไข่ต้มลวกผัก นี่แหนมสิบบาทจ้ะพี่น้อง แหนมเนื้อ แหนมเนื้อสิบบาท นี่ไข่ต้มห้านาทีจ้ะพี่น้อง จะเป็นแบบนี้ หม้อเดือดแล้วต้มห้านาทีจ้ะพี่น้อง หม้อเดือดแล้วต้มห้านาที อันนี้เป็นกุนเชียงจ้ะพี่น้อง กุนเชียง กุนเชียงทอดกรอบ กะหล่ำจ้ะพี่น้อง กะหล่ำลวก กินกับ น้ำพริกปลาร้า
ไม่ขึ้นนะ
น้ำพริกปลาร้าแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง ให้ชม
ปังปัง
ให้ชมใกล้ๆ
ไงเนี่ยพี่
ฮะ
ได้อย่างนี้เลยเนี่ยปิ๊งปังปิ๊งปังแค่นี้เลย
เหรอ นั่นก็
ไข่ต้มเนี่ยจ้ะพี่น้อง ถ้าหม้อเดือดแล้ว หม้อเดือดแล้วเอาไข่ใส่จ้ะ ต้มห้านาที ไข่ก็จะเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง เนื้อจะพอดี
ทำงานอ่ะมันเหนื่อย เห็นไหม ปังปัง เฮ้ยโหนสลิง
มะเขือช่วงนี้ถูกจ้ะพี่น้อง
จอยโหนสลิงเลยไม่ต้องตั้งหรอกนะครั้ง
กิโลละสิบบาทไหม กิโลละสิบบาท
ยกกำลังเลย
กะหล่ำหัวละยี่สิบกระเถิกจ้ะพี่น้อง
การไม่ต้องเลย
ละยี่สิบบาท เจ้าคือว่าแก่อันนี้กิน
วิ่งอย่างเดียว
ว่าแก่อัน แหนมกินเด้อ กุนเชียง
หัวหล่อ หัวตาดี ฟัง
เงยมะเขือ
ดีครับ
เบิ่งจ้ะพี่น้อง มะเขืออ่อนๆกิโลละสิบบาท กินกับน้ำพริกปลาร้า
โอ้
กุนเชียงแซ่บอยู่เด้อเนาะ
มาแล้ว
อันนี้ใหม่ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้อง
ครับ
ฝากด้วยค่ะช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ
ยอด ยายเดีย ใช่ยัง
ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ
ยายกิโล เอา